คำเตือน ใครที่หลงเข้ามาดูคลิปนี้ ช่องของผมกำลังอยู่ระหว่างการพัฒนา ถ้าผมพูดผิดพลาดประการใด ก็ต้องขออภัยด้วย มันคือยักษ์ไร้หน้า ครั้งแรกที่ปีศาจประเภทนี้ปรากฏตัวขึ้นอยู่ในช่วงปีที่ผู้เล่น ได้เริ่มเข้าสู่โลกแห่งการฝึกตนครั้งแรก ทำไมมันปรากฏตัวขึ้นมาตอนนี้นะ มีบางอย่างแตกต่างไปจากไทไลน์ก่อนหน้านี้งั้นหรอ
นี่มันปีศาจอะไรกันเนี่ย
มันคือยักษ์ไร้หน้าซึ่งเป็นปีศาจในระดับวิญญาณตั้งต้น มันกำลังมาทางนี้
จบสิ้นกันแล้ว คราวนี้พวกเราต้องตายแน่ๆ
อย่าเพิ่งตื่นตระหนกไป พวกเราจะไม่ตายหรอก ฟู่ อย่างที่คิดเลย มันไม่ได้มาตามล่าพวกเรา
วงเวทเปิดการเสียหาย น้องชิงชาน นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ดูเหมือนว่าการสั่นสะเทือนเมื่อกี้จะทำให้พลังวิญญาณของวงเวทลดลงไป ตำแหน่งของพวกเราถูกเปิดเผยออกแล้ว ซึ่งมันจะเป็นการดึงดูดพวกปีศาจ ถ้าเป็นแบบนั้นพวกปีศาจจำนวนมากจะมาที่นี่ เราต้องชิงกำจัดพวกมันก่อน รีบเอาหินวิญญาณไปชาร์จพลังวงเวทเร็วเข้า
เข้าใจแล้ว
ใช้ทักษะการทรงตัว ระยะเวลาเหมาะพอดีกับการรับมือปีศาจพวกนี้เลย ใช้ทักษะยิงต่อเนื่อง แถบค่าประสบการณ์เต็ม ห้าทับห้า แล้ว ผู้ใช้จะได้รับการเลื่อนขั้นเป็นระดับปรับแต่งลมปราณขั้นที่สอง ทักษะการทรงตัวก็เพิ่มระดับขึ้นเป็นความมั่นคงเช่นเดียวกัน การเติบโตของทักษะช่างเหมาะกับสถานการณ์ตอนนี้ของเราเหลือเกิน แบบนี้เลเวลของเราน่าจะค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แต่สิ่งที่น่าเป็นห่วงมากที่สุดในตอนนี้ก็คือทำไมยักษ์ไร้หน้าถึงปรากฏตัวขึ้นมา
ฉันตั้งหินวิญญาณเรียบร้อยแล้ว อีกเดี๋ยววงเวทน่าจะกลับมาทำงานปกติ
ฉันกลัวว่ามันจะไม่ง่ายอย่างนั้นน่ะสิ
ยักษ์ไร้หน้าไปแล้วไม่ใช่หรอ นายยังกังวลเรื่องอะไรอีกล่ะ
ยักษ์ไร้หน้าไม่ปรากฏตัวเพียงลำพังหรอก มันเป็นไปได้ว่าจะมีทหารระดับสูงติดตามมันมาด้วย วงเวทซ่อนเร้นนี้ไม่น่าใช้ป้องกันปีศาจระดับสูงได้ ยักษ์ไร้หน้าน่าจะพบตัวเราแล้วในตอนนี้ แต่น่าแปลกที่มันยังไม่เข้ามาโจมตีพวกเรา ฉันมีความรู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างที่ใหญ่มากกำลังจะเกิดขึ้น พวกมันมาแล้ว มันคือปีศาจโลหิตเหล็กไหลและอสรพิษเพลิง ดูเหมือนพวกมันจะรีบไปที่ไหนสักที่นะ พวกมันมุ่งหน้าไปทางเดียวกันกับที่ยักษ์ไร้หน้าไปเลย พวกปีศาจระดับสูงพวกนี้มันกำลังมุ่งหน้าไปที่ไหนกันแน่
ดูนั่นเร็วบนฟ้า นั่นมันคืออะไร เหนื่อยจัง เหนื่อยเหลือเกิน เกือบจะถูกจับได้แล้ว มันดูเหมือนนกนะ อ้ามนุษย์ มนุษย์ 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 มันกำลังจะหนีไปแล้ว พวกเขาเป็นมนุษย์ หนีเร็ว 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 หนีเร็ว
จะปล่อยให้ปีศาจที่ฉลาดแบบนี้หนีไปไม่ได้
ใช้ทักษะความมั่นคง
พลังวิญญาณบวกสอง พลังวิญญาณปัจจุบันสามทับห้า
นี่มันคืออะไรกัน
เป้าหมายยังคงมุ่งหน้าไปทางใต้ คำสั่งยักษ์ไร้หน้ากองกำลังกระหายเลือดบุกโจมตีเต็มกำลัง นี่คือคำสั่งลับของกองทัพปีศาจ เจ้านกประหลาดนี่คือนกสื่อสารนี่เอง พวกกองทัพปีศาจต้องการเริ่มต้นสงคราม นี่มันไม่ถูกต้องนะ เราจำได้ว่าทุกการศึกในช่วงวันแรกๆของโลกแห่งการฝึกตนนั้น ไม่เคยมีการต่อสู้ระหว่างเผ่าพันธุ์มนุษย์กับปีศาจเลยนี่ มันไม่ใช่การต่อสู้ แต่เป็นการระดมพลของกองทัพ นี่พวกมันกำลังจะเดินทางไปกำจัดผู้นำงั้นเหรอ ขอฉันนึกก่อนนะ ว่าคนที่ถูกฆ่าจากการลอบโจมตีของพวกปีศาจคือใคร วันนี้เป็นวันที่เท่าไหร่
เจ็ดมิถุนามีอะไรหรอ
เจ็ดมิถุนายนเราจำได้ว่าผู้อาวุโสสูงสุดของสำนักศักดิ์สิทธิ์กงซุนซี่ปรมาจารย์แห่งค่ายกล หนิงเย่ฉวนเทพธิดาสวรรค์แห่งสำนักสวรรค์ การตายของผู้ฝึกตนระดับสูงสองคนนี้น่าจะเกิดขึ้นให้หลังจากนี้ไม่กี่วัน ความแข็งแกร่งของพวกเขาอยู่ในระดับสูงสุด ถ้าพวกเขาไม่ตาย เผ่าพันธุ์มนุษย์ก็มีโอกาสรอดจากวันสิ้นโลก แต่ด้วยฝีมือของเราในตอนนี้มันคงเป็นเรื่องยากมาก แม้แค่จะเข้าไปใกล้ปีศาจพวกนั้น มันไม่ใช่แค่เรื่องของวันสิ้นโลก แต่ยังมีอย่างอื่นอีกหลายสิ่งที่เราต้องการจะเปลี่ยนแปลง
การแจ้งเตือนจากระบบ ผู้เล่นกู่ชิงซาน อยู่ในโลกนี้ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้ว ตอนนี้ได้เวลากลับไปยังโลกปัจจุบัน
ระบบเทพสงครามสามารถส่งเรากลับไปโลกปัจจุบันได้
การแจ้งเตือนจากระบบ สามารถเก็บอุปกรณ์ทุกอย่างไว้ในคลังสินค้าของระบบได้ พวกมันสามารถถูกนำออกมาใช้ได้ตามต้องการ การแจ้งเตือนจากระบบอยู่ในระหว่างส่งตัวกลับ
เรากำลังกลับไป
ขอขอบคุณเพจผู้แปลแฟนต้าแปลมังงะด้วยนะครับ ที่แปลมังงะดีมาให้พวกเรารับชมกัน แต่ที่ผมไม่ได้ใส่ที่หน้าคลิปเพราะว่าผมลืมนะครับ ก็ผมมาใส่หลังคลิปแทนเนาะโอเค